10 ดาวที่มีน้ำมากกว่าโลกตอนที่ 2 จากตอนที่แล้วนี่เรานำเสนอเกี่ยวกับดาวที่มีน้ำมากกว่าโลกอยู่ในระบบสุริยะเรา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ มาคราวนี้ตอนที่ 2 ครับอีก 5 ดวง เราจะไปดูนอกระบบสุริยะกันบ้าง ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง ขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ นะฮะอันนี้เป็นภาคต่อนะครับ ใครที่ เปิดมาเจอคลิปนี้ก่อน แล้วยังไม่เคยดูคลิปแรกเนี่ยแนะนำให้ไปที่ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ไปหาคลิปนี้ก่อน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคลิปแรกเนี่ย อาจจะก่อนอันนี้วันหนึ่งหรือ 2 วันหรืออะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะฮะลำดับการขึ้น แต่ว่าลองไปดู อันนี้เราจะมานำเสนอดาวดวงที่ 6 จนถึงดาวดวงที่ 10 ที่มีน้ำมากกว่าโลก พอมีน้ำเนี่ยดาวดวงไหนมีน้ำก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้พยายามมองหาดาวที่มีน้ำ จะด้วยเงื่อนไขใดก็ตามแต่ในการมีน้ำคือมีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มแล้วก็มีน้ำได้ อันนี้สุดยอด แต่ถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศก็จะเป็นดาวที่เป็นดาวน้ำแข็ง ใต้ผิวดาวน้ำแข็งเนี่ยใต้เปลือกน้ำแข็งเนี่ยอาจจะมีของเหลวหรือมีมหาสมุทรอยู่ภายใน และอาจจะมีปริมาณจำนวนมากด้วยมากกว่าโลกเราอีก เพราะว่าผมทวนจากครั้งที่แล้วนะจากเทปที่แล้วนะ โลกเราเนี่ยเห็นมีน้ำปกคลุมทั่วทั้งดาวแบบนี้ เรามีมวลน้ำแค่ 0.2% ของมวลโลกเองนะฮะ ถ้าเทียบกับน้ำหนักโลกทั้งลูก น้ำมันอยู่แค่ริมๆมันเหมือนดาวที่เปียกน้ำแค่นั้นเองแล้วก็มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มไว้ นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำมันน้อยมากๆเรามาดูต่อครับดาวดวงที่ 6 ครับ นี่คือดาวที่ชื่อว่า LHS 1140 โอ้โห อยู่นอกระบบสุริยะในเดือนกรกฎาคม 2024 นะฮะนักวิจัยได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb นะครับ JWST สังเกตบรรยากาศบนดาวเคราะห์นอกระบบที่ชื่อว่า LHS 1140b ซึ่งมีมหาสมุทรเหลวอยู่บนพื้นผิว ว้าว ดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรรอบดาวแคระแดงที่มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ 5 เท่า และอยู่ห่างจากโลกไป 48 ปีแสง นะฮะ ข้อมูลจากเจมส์เว็บนะครับได้ระบุว่าดาวเคราะห์ดวงนี้อาจประกอบด้วยของเหลวถึง 10% ถึง 10% โคจรในลักษณะที่ด้านเดียวจะหันเข้าหาดาวฤกษ์ของมันอยู่เสมอ มันมีลักษณะการโคจรคล้ายๆกับดวงจันทร์กับโลก นะครับ แล้วก็แบบจำลองในปัจจุบันเนี่ยยังระบุว่าดาวดวงนี้อาจจะเป็นลูกบอลหิมะขนาดยักษ์ ซึ่งภายใต้นั้นอาจจะมีมหาสมุทรอยู่ในนั้นก็ได้ ซึ่งจะมีด้านเดียวด้วยนะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งจะเย็นมากจนเป็นน้ำแข็งทั้งลูกเลย แล้วด้านที่หันเข้าหาดาวฤกษ์ของมัน ก็ทะลุชั้นเปลือกน้ำแข็งลงไป ก็จะมี ของเหลว ซึ่งมีความอบอุ่นเพียงพอนะครับ คือน้ำไม่แข็ง แล้วก็ไม่ระเหิดเป็นไอ ดวงที่ 7 ครับคือเคปเลอร์ 138C และ D โอ้ อันนี้รวม 2 ดวงเลย โลกน้ำที่เป็นไปได้ 2 แห่งนั่นก็คือเคปเลอร์ 138C และเคปเลอร์ 138D อันนี้โคจรรอบดาวแคระแดงเคปเลอร์นะครับที่อยู่ห่างจากระบบสุริยะของเรา 218 ปีแสง ปี 2022 นักวิจัยได้พบว่าความหนาแน่นที่ปรากฏบนดาวเหล่านี้นะครับ บ่งชี้ด้วยว่ามันเป็นดาวที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำในสัดส่วนที่มาก ซึ่งนักวิจัยคำนวณออกมาว่าสสารเกือบครึ่งหนึ่งที่ประกอบกันเป็นดาวดวงนี้ น่าจะเบากว่าหิน แต่หนักกว่าไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งก็น่าจะเป็นของเหลวนั่นเอง ต่อมาครับ ดาวที่ชื่อว่า HAT P11b ปี 2014 เนี่ยนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบไอน้ำบนดาวขนาดที่มี เท่ากับดาวเนปจูนนะครับ อยู่ห่างจากโลกออกไป 124 ปีแสง ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีชื่อว่า HP11b อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมัน โดยใช้เวลาโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น เป็นดาวที่ร้อนจัดครับ มีอุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง 1,000 องศาฟาเรนไฮต์ 530 องศาเซลเซียส เดี๋ยว แล้วจะมีของเหลวได้ยังไง <laughs> อุณหภูมิสูงขนาดนี้ จะมีได้ไง เขาบอกว่ามันจะมีแกนหิน และชั้นบรรยากาศที่เป็นก๊าซ และมีไอน้ำที่อุดมไปด้วยไฮโดรเจน โอ้โห นักวิจัยได้ตรวจพบชั้นน้ำในชั้นบรรยากาศของ HP11b ตัวนี้ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Spectroscopy ในการส่งผ่าน อ๋อ ก็คือหลักการของรอให้ดาวดวงนี้ทรานสิตผ่านดาวฤกษ์ของมัน Spectroscopy ก็คือการที่แสงมันตัดผ่านชั้นบรรยากาศครับ แล้ววิเคราะห์ว่ามีสารประกอบหรือมีองค์ประกอบใด ๆ บ้างนะฮะ เมื่อตัดผ่านแล้วเนี่ยอนุภาคในชั้นต่างๆเนี่ยมันจะดูดซับแสง ซึ่ง เราสามารถระบุองค์ประกอบทางเคมีของชั้นบรรยากาศได้ว่าถูกซับแล้ว น่าจะเป็นแสงที่ตัดผ่านของเหลว ในดาวดวงนี้นะครับ แต่มีปริมาณมากเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ครับ ดาวดวงที่ 8 คือ K218b โอ้ อันนี้เป็นดาวชื่อดังนี่ ใช่ไหมฮะ K218b ที่ เคยมีรายงานออกมาว่าอุ้ยน่าจะมีสิ่งมีชีวิตนะมีหลักฐานของ อึของสาหร่ายชนิดหนึ่ง <laughs> ที่อึออกมานะฮะเป็นของเสียของสาหร่ายชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งดาวดวงนี้ก็น่าจะมีของเหลวอยู่ในมหาสมุทรอยู่ภายใต้ ดาวดวงนั้นนะครับอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเรา110ปีแสง นะฮะ แล้วก็โคจรรอบดาวแคระแดงนะฮะแล้วก็อยู่ในระยะห่างเหมาะสมจากดาวแคระแดงพอดีพอดีโอ้ดาวดวงนี้เคยเล่าแล้วนะฮะ น่าจะเป็นเหมือนคือเขาบอกว่าภายในแกนของดาวนี้เป็นหิน แล้วก็เต็มไปด้วยของเหลวและก๊าซที่ห่อหุ้มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากนะครับว่าดาวดวงนี้เนี่ยมีวิวัฒนาการแน่ๆเพราะมีหลักฐานแล้วว่า มันมีของเสียที่ออกมาจากสิ่งมีชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะมีพืชหรืออะไรบางอย่างก่อตัวขึ้นแล้ว บนดาวดวงนี้อ่ะดวงสุดท้ายครับ TOI 1452b ปี 2022 ทีมวิจัยนานาชาติได้ค้นพบดาวนอกระบบ TOI 1452b ตัวนี้โดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจดาวเคราะห์ที่ชื่อว่า Transit Exoplanet Survey Satellite ของ NASA ค้นพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ 1.6 เท่า และจัดอยู่ในประเภทของดาว super Earth นะฮะดาว super Earth คือดาวเคราะห์หินที่ตอนระบบสุริยะนั้นก่อตัวขึ้น แล้วมีการดูดเอาแร่ธาตุและทรัพยากรไปก่อตัวเป็นดาวขนาดใหญ่ได้โดยที่ไม่โดนอย่างระบบสุริยะเราเนี่ย โลกของเราเนี่ยไม่เรียก super Earth เพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์โลกมีขนาดเล็กมาก ซึ่งหลักฐานจากการ วิจัยในอดีต กับการตั้งแบบจำลองเนี่ย มีการบ่งบอกแล้วว่าที่เราไม่ได้เป็น super Earth เนี่ย เพราะว่า ความแปรปรวนของดาวพฤหัส ที่เปลี่ยนวงโคจรเข้ามาอยู่ด้านในอยู่พักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนวงโคจรออกไปด้านนอก ช่วงระหว่างที่ดาวพฤหัสเปลี่ยนวงโคจรเข้ามาด้านในเนี่ยมันไปดูดเอาทรัพยากรที่จะมาก่อตัวเป็นโลกเป็นดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยนะฮะดาวอังคารด้วยดูดไปหมดเลยจนเราเหลือดวงเล็กนิดเดียวเราก็เลยกลายเป็น mini Earth อยู่ในทุกวันนี้แต่ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะอื่นเนี่ยถ้ามีดาวเคราะห์หินอยู่ชั้นในนะฮะเขาก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆส่วนใหญ่จะใหญ่กว่าโลกหมดเลยเหมือนอย่างดาวดวงนี้นะฮะใหญ่กว่าโลกประมาณ 1.6 เท่านะฮะก็ถือเป็น super Earth แล้วก็มีมวลมากกว่าโลก 5 เท่าความหนาแน่นของดาวดวงนี้มีการบ่งชี้ว่าน่าจะมีองค์ประกอบเป็นน้ำถึง 30% ซึ่ง TOI 1452b ตัวนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 100 ปีแสงถือเป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่มีโอกาส ที่ทางกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บนะฮะจะจับตาดูและได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือ 10 ดาวที่มีน้ำมากกว่าโลก แล้วเราก็กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเขาจะมีร่องรอยหรือมีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่ามีการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตหรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่นักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ในโลกเราพยายามที่จะมองหาบนดาวต่างๆอยู่เรื่อยมา เรื่องเล่าอวกาศ